ปลดฟ้าผ่าเลยหลายคนบอกว่าช็อกอยู่เลยอ่ะอืมนะคะมูรินโญ่นะคะโชเซ่มูรินโญ่กุนซือวัยหกสิบปีโดนปลดแล้วนะคะจาก
อื ม
อาร์ เอส โรม่านะคะซึ่งจริงๆแล้วผลงานก็มันมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างแหละเพราะหลังๆผลงานก็ไม่ดีนะคะ
อืมเอ๊ะมันมีมดขึ้นแถวนี้เหรอวะ
ทำไมคะ
มันมันรู้สึกมันมีหวาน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 
อะไรหวานหวาน
มี ใครทำน้ำหวานเลยหยดหรือเปล่ามี
ทำไมเสียงหวานกันนั่งกับคนสวยก็เป็นอย่างนี้แหละเออ
ฮะ เหรอมีที่ลงที่รักอะไรด้วย มูรินโญ่ใช่ไหมที่รัก
อืมนะคะที่รักของคนอื่นนะเออโดนปลดเนี่ยแต่ตอนนี้คือหน้าคือหน้าเครียดเลยอ่ะเออนะคะแต่ว่าเนี่ยคนแบบนี้ตกงานไม่นานหรอก
อืมอ่ะมูรินโญ่โดนปลดเมื่อวาน เออ อ่า อืม ไม่นานละไม่นานไม่นานมูรินโญ่เดี๋ยวเขาจะมานิวคาสเซิลแล้วเนี่ยข่าว
เนาะ มีเขา เขาเจาะเขาจะเออเขาจะเป็นเต็งนิวคาสเซิลอยู่เนี่ยเออนะคะแต่นั่นแหละผลงานสำหรับโรม่าในฤดูกาลนี้ก็ไม่ค่อยจะดีไงเพราะว่า
เออ อืม
ปัจจุบันเนี่ยถ้าดูในลีกของกัลโช่เซเรียอาเนี่ยนะคะก็รั้งอันดับเก้านะจาก ยี่สิบ นัดแรกเล่นไปเนี่ยมีสถิติคือชนะ แปด แพ้ไป เจ็ด นะคะแล้วก็เกมสุดท้ายของมูรินโญ่ก่อนจะออกมาก็คือการแพ้ต่อเอซีมิลาน หนึ่งต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้แพ้เจ็ดแล้ววันเนี้ย
อืม ใช่นะคะก็คือ ไม่โอเคอะผลงานอะนะพูดถึงอืม
อืมก็ถือถือว่า น่าผิดหวังทีมระดับโรม่าก็ต้องนู่นแหละลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่าอยู่อันดับเก้านี่มัน
อ่า ใช่แล้ว
น่าผิดหวัง
ในลีกเนี่ยคือหกนัดล่าสุดชนะไปหนเดียวอ่ะเออนะคะมันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่ถูกตั้งคำถามกันเยอะนะคะแถมยังไปตกรอบโคปาอิตาเลียน
อืม อ่า
อ่าที่ไปเจอลาซิโอคู่ปรับร่วมเมืองเนี่ยนะคะ
อืม
โอ้แพ้ใคร
ก็
คือแพ้ใครก็ได้นะไม่ใช่ลาซิโออะสำหรับโรม่ามันทีมเมืองเดียวกัน
เนี่ย ใช
อืม
ทีนี้ช่วงหลังๆนี่มูรินโญ่มักจะลงเอยแบบนี้นะต่อนะคือโดน
่
คือ
ปลด
คือหลังจากจบกับแมนยูเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคือกลายเป็นว่าคุมทีมไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จคุมสเปอร์ก็คุมได้ไม่นาน
อืม
อืม
นะครับคุมโรม่าทำท่าจะดีนะฮะตอนที่พาทีมคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ย
ใช่
หลังจากนั้นเนี่ยผลงานก็ไม่ดีเหมือนเดิมและตอนนี้ไปอยู่กลางตารางทั้งทั้งที่ผู้เล่นก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
อืม
นะครับและที่สำคัญเนี่ยหลังๆมามูรินโญ่
อืม
มีปัญหาโดนเชิญขึ้นไปคุมทีมบนอัฒจันทร์ซะบ่อย
อ่า
อ๋อ
เออ
แทนที่เขามีให้ที่นั่งข้างสนามให้คุมไม่คุม
หัวร้อนไง
ใช่
ขึ้นไปข้างบนอยู่เรื่อยเลย
ค่ะ
<laughs> คือแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือมูรินโญ่จะดีจะแย่ยังไงเขาก็มีแชมป์นะ
อืม
อืม
กับโรม่าเนี่ยโอเคช่วงหลังๆเนี่ยกับทีมไหนเขาลงเอยด้วยการโดนปลดหมดแต่ช่วงก่อนที่จะโดนปลดเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาก็พาทีมไปถึงจุดที่มันน่าพอใจอ่ะ
อ๋อใช
อย่างแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็พาทีมไปได้แชมป์
่
มีแชมป์ยูโรปาลีกด้วยไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วมีเหมือนจะมีอีกไม่ใช่เหรอมีอีกรายการหนึ่งหรือเปล่ากับแมนยูไนเต็ดไม่ไม่ไม่ชัวร์นะ
บอลถ้วยในประเทศอ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่า
ลีกคัพหรือ เอฟ เอ คัพเนี่ยใช่ไหมมีมีใช่ไหม
ใช่ใช่ ลีกครับนั่นแหละลีก
อืม
เออ
ครับที่เขาบอกว่าเอ่อ การคุมทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเขาเนี่ยก็คือการพาแมนยูเนี่ย ได้แชมป์สองรายการนี่ไงแล้วก็ได้รองแชมป์ด้วย
เออ ใช่
อ๋อ
รองแชมป์พรีเมียร์ลีกอะ
ที่แฟนบอลบอกอะไรเนี่ยทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้
อืมทำไมหวังน้อยจังเออตอนนั้นน่ะเนาะ
เออแต่ว่ามันมันสะท้อนให้เห็นว่าในแมนยูไนเต็ดมันมีปัญหาขนาดมีปัญหาขนาดนี้ผมยัง
คุมยาก
เออ
ทำทีมได้แชมป์นะอะไรประมาณเนี้ย
เออ
แล้วก็เนี่ยโรม่าเนี่ยเขาก็ได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์นะแล้วตอนได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ก็เขาก็เหมือนร้องไห้เลยนะเพราะว่ามันก็ได้แชมป์
ค่ะ
อืม
ครบทุกถ้วยทุกรายการนะเป็นโค้ชที่ยิ่งใหญ่อยู่
อืม ใช่
โอเค
เออ
แต่เมื่อปลดกันออกไปส
ค่ะ
สถาสถานีต่อไปของมูรินโญ่เขา คาดไปแล้วเหรอ
ไปไหนอ่ะสาลิกาเปล่าสาลิกาดงเปล่านิวคาสเซิลเพราะตอนนี้ถ้าดูในในที่เขาอ่าพนันถูกกฎหมายอะนะ
นั่นน่ะสิ ครับ
ก็มาเป็นเต็งหนึ่งนะแทงหนึ่งใจสามอืมนะคะก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะว่าเรียกร้องให้กลับมาพรีเมียร์ลีกมีหลายทีมอยู่นะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้คือพอมีข่าวออกมาเมื่อวานใช่ไหมคะปลดมูรินโญ่แล้วก็ปลดทั้งทีมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีแฟนๆแมนยูก็เรียกร้องอยากให้กลับมาไม่ใช่หรอ
เหรอมีไหม
เออแต่ถ้าถามว่าเต็งไหม
คงไม่ละมั้ง
ก็เต็งระดับสุดท้ายเลยอะค่ะแทง
อืม
ครับ
หนึ่งจ่ายห้าสิบอืม
อืม
อืมผมว่ามูรินโญ่กับแมนยูน่าจะน่าจะยากละ
ยากแล้วใช่ไหม
น่าจะยากน่าจะ
เออนะแต่ว่ากับนิวคาสเซิลเนี่ยอันนี้มีโอกาส
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทีนี้อัตราเต็งหนึ่งที่ว่าเนี่ยนะครับสามต่อหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่เชิงเป็นเต็งจ๋ามันมันต้องมันความเต็งมันมีระดับของมัน
อืม ค่ะ
แทง เอาบาทหนึ่งไปแลกสามบาทเนี่ยไม่ไม่ถือว่า
ยังไม่จ๋ามาก
ไม่ไม่เต็งถ้าเต็งจ๋าต้องแบบว่าเอาห้าบาทไปแลกบาทเดียว
เออ
สิบบาทไปแลกบาทเดียวสามบาทแลกบาทเดียวเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเอ่อยังอยู่ในข่ายที่ว่ามันพลิกพลิกไปไหนมาไหนก็ได้
อืม
ครับ
สโมสรต่อไปของมูรินโญ่เนี่ยอาจจะเป็นนิวคาสเซิลที่ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งของเขาหรือว่าจะเป็นในซาอุดิอาระเบีย
อืม เออซาอุดิโปรลีกเหรอ
แต่พี่ว่าซาอุ ไม่ไม่น่าแล้วล่ะดูกระแสมัน
ไม่น่าจะไปทางนั้น
คือกระแสหลังๆมาไม่ค่อย
กระแส
ใช่ไหม
มันเออกระแสมันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
ดีเท่าไหร่ เออ
นักเตะเหมือนจะย้ายออกจะย้ายออกอ่ะ
เออ ค่ะหรือจะไปเชลซี
ตามข่าวนะ นั่นแหละเชลซีเป็นเต็งสามปอร์โต้เต็งที่ทีมเก่าทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เออแต่พี่ว่าก็ทีมชาติโปรตุเกสก็ แต่ว่าก็ยังไม่น่านะ
อืม
อ่ะเอาเป็นว่ารอดูแล้วกันมูรินโญ่
มีฉีกกว่านั้นอีกนะ
ว่างงานอะไร
ทีมชาติอังกฤษ
มีด้วยเหรอโอ้โหทีมอังกฤษตอนนี้คงยากแล้ว
โอ้โห ไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะ
เออเกเรตเซาเกต
คือแบบงงมากเลยเอ้ยขึ้นทำเนียบเต็งได้ไง
ครับ
ใช่
เออนะคะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา